สวัสดีครับผม ครับช่องยูทูบบ่าว ตจ เช่นเดิมเช่นเคยแล้วครับ เบิ่งซาเล้งงามๆ สวยๆ ครับผม มื้อนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จไปอีกคันครับ ไอ้นี่ลูกค้าบอกว่าให้เอายางเก่า เก่าคือเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับผม ยางเป็นยางเก่าครับ โช้คเป็นโช้คใหม่ อันนี้โช้คเก่า ล้อเก่า ราคานี่ก็อยู่ 4,500 ครับ ติดตั้งให้พร้อม นี่คือติดตั้งให้พร้อม ถ้าบ่ติดตั้งก็ขาย 4,000 ครับผม ถ้ายางเก่า ใส่เวฟ 110 ครับผม ลงโตดีอยู่ครับ คือเก่าแบบเก่าเช่นเดิมเช่นเคยแล้วครับ ใส่เวฟ 100 ใหม่ๆ ความสวยความงามครับผม คือเก่าแล้วครับ เป็นลักษณะเก่าเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับผม ใส่เหล็กปูพื้นนิ้ว 2 8 เซนคือเก่าแล้วครับ อ้อมข้างก็ 3 เซน เหล็กก็เป็นเหล็กกอมไนหกหุน ตามทรงตามรูปแล้วครับ ติดไฟพร้อมเรียบร้อย ติดสะท้อนไอ้กระดาษ 3M สะท้อนแสง คือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ราคานี่ก็อยู่ 4,500 พร้อมติดตั้ง ตัวนี้เป็นสีเป็นฝ้าขาวครับผม ครับ งามๆ ครับ ให้เบิ่งรอบตัวงามบ่ สวยบ่ครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลยครับ 0982291046 ครับผม เบอร์ช่างออฟครับผม แต่ว่าถ้าให้ผมจัดส่ง ผมบ่ได้จัดส่งนะครับ ถ้าสั่งไว้แล้วอะ ขี่รถมาเอาเลย 20-30 โล ส่วนมากเพิ่นก็มาติดตั้งแล้วก็รอเอาครับ ผมบ่ได้มีบริการจัดส่งครับ ถ้าเป็นยางใหม่ โช้คใหม่เป็นนี่ก็ 4,800 พร้อมติดตั้งครับผม ถ้าขายแบบบ่ติดตั้งก็ 4,300 ครับ คันยางใหม่ คันยางเก่าจั่งซี้อะ บ่แม่นเก่าแท้ดอกครับ เก่าสภาพดีครับ ก็ 4,000 ซื่อๆ ครับ ถ้าขายแบบบ่ติดตั้งเลยครับ นี่ครับ นี่ถ่ายเบิ่งยางเก่าครับ เก่าก็บ่แม่นเก่าแท้ดอกครับ เก่ามีดอก มีดุ่ม มีลาย ขอบบ่ทันได้ตาย ยังไม่ตายครับ นี่ครับ สภาพโดยรวม ทางนี้ก็ช่างเพิ่นก็เฉลยอยู่ครับ นี่นะครับผม ครับ งามๆ ครับผม สภาพเช่นเดิมเช่นเคยครับ ราคาของผมมันก็สิแตกต่างกันอยู่แต่แค่ว่ายางใหม่ยางเก่า ยางใหม่ก็ 4,800 พร้อมติดตั้ง ยางเก่า 4,500 พร้อมติดตั้ง นี่นะครับ ถ้าขายไปติดตั้งเอง ยางเก่าก็ 4,000 ยางใหม่ก็ 4,300 ครับผม พี่น้องผู้ใดสนใจอยู่ใกล้ก็ตามเบอร์โทรที่ผมบอกไปแล้วครับ โทรมาถามเบิ่งว่ามีบ่ มีรถอยู่บ่ หรือต่อไว้บ่ครับ ผมมาเที่ยวผมอาจจะนั่นบ่ครับ ต่อไว้มันก็มีคิวมีหยังนะครับ ให้โทรมาเบิ่งนะครับผม ถ้าสนใจครับผม สภาพก็ตามรูปเห็นนี่แหละครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจว นะครับ พอได้มีคลิปเบิ่ง ผมก็สิถ่ายแบบบ้านๆ นะครับผม สวัสดีครับ